กราบเท้าท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้กับช่องโบ28 03นะ วันนี้เราก็ได้ครบทุก skill นะครับคือรถแสงเอาไม่ใช่รถแรงหรือเปล่าเดี๋ยวเขาเขียนว่ารถแสงก็รถแสงนะโอเคเรามีครบ skill แล้วคือเราจะมาเปลี่ยนผลกันเพราะว่าผมดูไม่ใช่มันก็ไม่ค่อยเท่หรอกนะมันก็ไม่ได้เท่อะไรมากหรอก
มันก็ความยาก
แค่หมันเขี้ยวลิงแล้วอยากตีแค่นั้นนะไม่มีอะไรไปทุกคนเรามาสุ่มกันเลยเฮ้ยลืม
อืม
โอเคเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยว ขอโทษโอเคแล้วก็วันนี้ผมจะใช้แค่3อย่างแล้วบอกว่าลุงขอล้านลุงเดี๋ยวให้เงินล้านนะลุงเดี๋ยวให้เงินล้านนะไปยังไม่ได้เราพิมพ์ไปเลยเราก็กดโอ้โหค่าส่งแพงจัดนี่สุ่มแล้วนะครับทุกคนโอเคผมจะได้เปลี่ยนผลแล้วนะครับเป็นผลเพเลต
ที่ผลเพชรมันแค่ความอึด
ผมจะกินดีไหมแน่หรือผมจะไปซื้อผลดีแต่เงินผม100,000น่าจะซื้อได้อยู่จะกินดีไหมนะลองกินกันดีกว่า ยำโอ้ได้มา2 skill ฟาร์มนานมากเลย What the
ผมมีประสบการณ์เคยใช้ผลเพชรนะครับ มันไม่โหดอะไรเลย
เพราะตอนนั้นน้องยังใช้ไม่เป็นเลย <laughs> ก็มาอัพ stat กันบ้างอัพไปที่เอ้ยลืมปิดเสียงเพลงดาบแล้วกันเดี๋ยวตีไม่ค่อยแรงอะอัพดาบอัพดาบแล้วเราก็จะไปซื้อผลกันนะครับทุกคนว่าผมยังไม่ใช้ผลไม้เพชรตอนนี้ว่าแต่เรือผมโอเคเรือผมอยู่ตรงนู้นเราไปทำเพลงให้ดูนะเฟฟเฟฟเฟฟพับพับพับ ไปออกเดินทาง ผมจะเป็นราชาโดนหมากัดให้ได้ ไปเกาะกลางเจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแล้วครับทุกคน แหลกแต่เริ่มเลย ไป ยิงลูกกระสุนระหว่างทาง โคตรตึง ตึงเกินเกินปุยมุ้ย เกินปุย ไปลง เราไปดูกันนะครับว่า คนซื้อผลจะให้ผลอะไรดีๆกับผมบ้างครับ มันก็ขอซื้อผลหน่อยพ่อหนุ่ม <laughs> ไม่มีอะไรขายผมเลยนอกจากผลบาเลียแต่มัน800,000โอ
My name is Kappa.
โอเคทุกคนเราจะกลับไปฟาร์มกันนะครับ วิธีง่ายๆนะครับไม่ใช่โดดน้ำแต่ก็คือ reset แต่ปล่อยให้หัวหาย ผมว่าถ่ายคลิปตอนเช้านะครับมันอาจจะมีอาการแบบ เลยนะครับ
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
ลิ้นเป็นคน
เมื่อกี้เสียงเป็นไร
เสียงเป็นคน
มุกวนๆอย่างนี้
มันต้องจัดสักหน่อย มันอึดขึ้นตรงไหนวะ ไหนลองให้พวกนี้ตีดิ
เลือดเพิ่มนิดเดียว
เลือดผมก็แบบนี้อยู่นะ What the f
นั่งดูตั้งแต่ตอนยังไม่แปลงร่างแล้วแปลงร่าง
โฮโมโอดิชิตโอเคอันนี้ยังไม่แปลงร่างนะ
โอเคเท่ากันเลย
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยทุกคนมันช่วยให้ร่างกายเป็นสีฟ้า What the fuck
เพิ่มความเท่
โอเคอย่างไรเขาก็ล่อให้ผมตีแล้วนะ
จำได้ผลเพชรลูกเรือหนวดขาว
ใช่ไดมอนด์ฮีท
ตูด
โจ๊ดเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เมดใช่ปะ
นั่นเบนเทน
อ๋อ พอดีว่าช่วงนี้ดูเป็นยังไงแต่นะ
คนที่ไหนวะ
พอดีว่าผมหล่อเกินปุยเกินปุยมุย ระหว่างที่ผมรอ skill ผมก็ใช้ดาบตี skill ผล diamond เนี่ยโคตรดีเลยมันแถมดาบมาให้ด้วยทุกคน
ไม่แถมอะไรเลย
แถม
เนี่ยผมแอบส่องอยู่
จะส่องทำไมวะ ทะลึ่ง แอบส่องกางเกงในผู้หญิง
ส่องโทรศัพท์
อ๋อ ใจ อุ้ยอุ้ย what the hell Shadow Chief what the fuck ทุกคนเห็นไหมครับผมตีตั้งนานครับเข้ามายากน่ะเขาแปลงเขามาเยอะๆใช้ผลก็หนนะ
ไปสุ่มผลดีกว่า
อย่าจำเรา นะทำเราก่อน
ไม่ก็จะทำ ชาวเดอร์ เลสชาวเดอร์
ลบได้ What the fuck
พูดคำหยาบในคลิปได้
มันเป็นคำหยาบภาษาอังกฤษแต่คนไทยฟังไม่ออก
เขา เรียนสักขนาดนี้
ทุกคนหนี เร็ว
ถ้าอังกฤษจีนสหรัฐก็ไปออกใช่ไหม
เร็วหนี หนีเร็วทุกคน เราต้องหนีเร็ว นี่ช่องผม หนีเร็วหนีหนี หนี หนี
ในคลิปจะมีคำว่า what the fuck ไม่ได้นะ
เอาเมื่อกี้น้องพูดนะ
โอ้ไม่ fuck ทะลุไปถึง หัวใจ
เรียบร้อยฮะ ตายแล้วต่อไปผมก็ต้องโดนลาสินะ ผมจะไปฟาร์มเกาะไหน ไดมอนด์ก็บินไม่ได้เลย บ๊ายบาย
สุ่มด้วยเงินนี่แหละ ว่าผลดีมากระดับคอมมอน
Legendary เลยครับ ผมใช้ผลระดับ Legendary อะครับ นี่เป็นไงทุกคน โคตรตึงอะผมอะ
เป็นคอมมอนคนเลเวลแม็ก
ระดับนี้แหละผมก็ต้อง
อะ
อะไร
คอมมอนอีกแล้ว อ่ะผลเดิม
ตีไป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  ตีไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ผมจะตายแทนมันแล้วเนี่ย ปิดตรงนี้ก็ไม่ได้สักที ปิดได้ละ
คิดถึงคิดต่างๆโอ้ไม่แล้ว2 ล้านนั่นอ่ะนะ
ฟุบหลบได้ สตูม เป็นไงโดนสวน
เล่นผลโมจิดีกว่าซื้อได้ ราคาประหยัด <laughs> เพราะเบื่อมังกรรอเล่น
เอ้ยทำไมผมปล่อย skill ไม่ได้วะ เนี่ยผมกดปล่อย skill แล้วมันไม่ได้ทุกคน อ๋อ <laughs> เมื่อกี้มาแค่ขา ผมก็ว่าทำไมผมปล่อย skill ไม่ได้
ฟินิกซ์หายกี่บาทกี่บาท
เล็บตัดเล็บตัด แล้วก็จะมาฟาร์มตัวนี้ต่อนะผมจะไม่ฟาร์มเป็น2ตัวนะครับเพราะว่า ฟาร์มยากมากผมที่ไม่โหลดเกมมันต้องฟาร์มไปทีละตัวนะทุกคน
ไม่ขายโดนหลอก
ไป ตีกัน ตีกันไปเรื่อยๆแต่ผมกำลังจะตายช่วยผมด้วย โอ้เย่ โอ้เย่ ทุกคนช่วยชี้ผมช่วยด้วยนะมาเนี่ย What the อู้อู้เย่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  ปล่อยไปสิปล่อยไปสินี่ไงเป็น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 ไง ตึง โคตรเทพอ่ะ เกินปุยมุ้ย <sighs> เราต้องรอหิวเลือดอย่างเดียวนะ ระหว่างที่กำลังรอ
แต่ผมหิวแสงครับ หิวแสง
นี่ช่องผมครับ
หิวแสง
แหล่งรวมเชื้อโรคอันดับหนึ่งของโลก อุ้ยอุ้ยแย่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 นักดาบสองคนสู้กันนะครับมีไดมอนด์โจสกับไดมอนด์เฮด แกกล้าปล่อยพลังใส่ฉันงั้นเหรอ รับไป พลังแห่ง กุญแจ เดี๋ยวมันชื่อใส่กุญแจมือแต่พลังโคตรเทพอะทุกคน
แกพลาด
แปลว่าใส่กุญแจพลาดแน่เลยผมแปลได้แล้วใส่กุญแจพลาด มันเลยไป กระทำโจร อยู่อย่างเท่อะทุกคน กำแพงเป็นรอยสั่นสะเทือนโคตรตึงแล้วผมเป็นคนที่ชอบหนวดขาวอยู่แล้วไงแล้วอันนี้มันเป็นรอยสั่นสะเทือนไงคือแบบโคตรตึงอ่ะ เกินปุยมุ้ย ไป ไปแล้วจะทำให้แกได้ขึ้นสวรรค์ ทำไมครั้งนี้ผมตีรัวจังวะทุกคนรู้ไหมทำไมผมตีรัวเพราะผมกดหน้าจอยังไงล่ะ เวลาตีมันก็ต้องกดหน้าจออยู่แล้วป่ะ เอาไม่มีเอฟเฟกต์มาเท่เลย มันควรมีเอฟเฟกต์สิ เอฟเฟกต์นะ
อู้ได้ผลกราฟฟิตี้มาแล้ว
อู้ เอ้ยยา นะอ๋อเขามา ให้ รับไป เย่เย่เย่ เขาใช้อะไรอ่ะ โหดูว่าบีซันโตไม่เห็นเท่เลย ไป ตีต่อ ตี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 โอ้ดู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 โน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 
มาลงดันก่อนแล้วกัน
ตะตูม ตะตูมปูม พี่ป้ามกุญแจมือใส่กุญแจเอ้ยอะไรเย่ใส่กุญแจเย่ โอ้ what the พี่โจ พี่โจพี่โจ แกสู้พลังหลบหลีกของฉันไม่ได้หรอก ตียังไงล่ะ ไปขึ้นไป นี่ ไงไม่ต้องกดกระโดด
ลงดันก่อนนะ
เอ้ยลงเลย
ผมจะไปลงดันผมจะลองเล่นฟินิกซ์ มาเล่นผมไม่เล่นหรอกมังกรสุ่มตั้งนาน อาจริงผลรีเจนทุกผลก็อยากเล่นอยู่แต่มังกรสุ่มนานสุด
ลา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  อุ้ยอุ้ยทำไมตัวนี้มันตีเจ็บจังวะ แต่ถ้าตัวนี้นี่มันก็ตีเจ็บหมดทุกตัวครับไม่มีตำหนิ <laughs> รับไป ทำอะไรใส่ฉัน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  วิธีการล่อแบบ automatic คลิปนี้เหมือนเขาพูดแต่เด็กโยก เรียบร้อย quest เสร็จ แล้ว มันเป็นการโจมตีที่ โคตรจะเจ็บปวดเลยหรือว่า quest เสร็จแล้วมันจะหิวเลือดให้วะ น่าวิเคราะห์ แต่มันน่าวิเคราะห์จริงๆนะ ไป รับ quest นี้ต่อผมจะไม่รับ quest ตรงนู้นเพราะมันตีเหลียง เราจะมารับ quest ตรงนี้แทน จนกว่า EXP เราจะ3 ล้าน หรือเปล่าวะ ระหว่างนั้นเจ้าหนูน้อยตัวนึงก็จะไปตี monster แล้วจากนั้นหนูน้อยคนนี้ก็เจ็บมากแล้วกลับมาฟ้องแม่ The Medium แม่สู้ monster ฉันรู้ว่าแกกำลังจะปล่อยพลังออกมา นี่ไง ผมคือชาลอตแคตาคุริ ไม่แม่เสียนะว่าจมจริง ตามมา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 เดี๋ยวมันตามมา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 เอ้าตามมาชี ตามมาเออนั่นแหละ เย้ เห็นเอฟเฟกต์แล้วกระจายตุ้มแต้มเลย ไปตีตัวต่อไปแต่ตอนนี้ผมเริ่มปวดฉี่แล้ว งั้นเอางี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเปิดมาด้วยผล diamond มีทุก skill นะโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องปุ๊บปั๊บ2803แล้วก็ช่อง POB POB 28ที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลา 10 ปีนะครับ บ๊ายบาย